Are you ready?
สวัสดีครับผมพบกับช่อง The Speed Bike นะครับวันนี้ก็ห่างหายกันไปหลาย EP เลยวันนี้ก็มารีวิวรถให้นะครับวันนี้มีประมาณ3คันนะครับก็มีทุกแนวเลยวันนี้มี Super Four 1คันมี Street 1คันแล้วก็มีพี่ใหญ่อย่างไฮยาบุสะ1คันนะครับก็เป็น พระเอกของคืนนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวคันแรกก็เปิดหัวด้วยไฮยาบุสะนะครับเป็น Suzuki ปี 2010 คันนี้มีโหมด ABC ครบนะครับคือ standard จากโรงงานเลย แต่ของแต่งผมมาไล่คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมดูท่อน่าจะเป็นท่อแต่งนะครับท่อ US เลยนะครับท่อแท้เลย มือเบรกมือคลัตช์ปรับระดับนะครับชิวหน้าเป็นประหลอดนะครับ ยางหน้าหลังดอกเต็มก็คือใช้อีกได้ยาวๆบางตัวหน้าเป็นคาร์บอนขาวนะครับคาร์บอนแท้เลยนะครับสวยๆนะครับรถอาจจะของแต่งไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเบาะคนซ้อนมีนะครับ ก็ รถคันนี้ออกจะแนวเดิมๆมากกว่านะครับก็ประมาณนี้ standard สวยๆ เนียบๆนะครับก็ คันนี้เป็นเอกสารสรรพสามิตแท้เลยสำหรับแท้โรงงานเลยนะครับก็ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้สเปคเป็น US เลยนะครับโหมดใช้ได้ทุกจุดความร้อนจบทุกอย่างนะครับระบบไฟออกทุกจุด เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยดีกว่า เครื่องนิ่มๆนะครับ ไฟออกทุกจุดนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับเสียงเครื่องเงียบมากเดินเบานิ่งเลยนะครับก็ราคาคันนี้เอาไปที่ 190,000 109,000พูดผิดนะครับ 100,000 กับอีก 9,000 แค่นั้นพอเลยเอาราคานี้ไปเลยนะครับถูกกว่า Forza X Max ได้ตัว 1,300 ฮายาบุสะเป็น Gen 2 นะครับตัวนี้ไม่ใช่ Gen 1 นะ Gen 2 แท้เลยนะครับปี 2010 ก็ประมาณนี้รายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาที่เพจร้าน NUISPEEDBIKE หรือว่าโทรหาผมได้โดยตรงเลยนะครับที่เบอร์โทร 0845529245 add ไลน์มาได้เลยนะครับติดต่อสอบถามได้รับแลกรับ turn ทุกอย่างนะครับผมก็คันนี้เดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวพบกับคันต่อไปครับผมสวัสดีครับ